สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงแอปเปิ้ลบ๊วยโซดาค่ะ มีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีบ๊วยดอง ไซรัปแอปเปิ้ล น้ำเชื่อม และโซดาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะทำในส่วนที่เป็นแอปเปิลโซดาก่อนนะคะ ใส่ไซรัปแอปเปิลค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปเติมโซดาค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปมาทำในส่วนที่เป็นบ๊วยโซดาค่ะ ใส่เม็ดบ๊วยนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ หนึ่ง เม็ดค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้ สอง เม็ดนะคะ ต่อไปใส่น้ำบ๊วยค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สอง ช้อนชานะคะ ต่อไปใส่น้ำเชื่อมค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ สิบ มิลลิลิตร นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ สุดท้ายเติมโซดาค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ